ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมมัสสึ ZOUL Channel นะครับ กับช่วงมัสสึเกาะเบาะกันต่อนะครับ กับ Fatal Frame ภาคที่สี่
ครับ The Ma- The Mask of Lunar Eclipse <laughs>
<laughs> ก็อยู่กันกับผมนะครับมัสสึแล้วก็กับโป้อีกเช่นเคยนะครับ
แล้วนี่
มาต่อกับคราวที่แล้วกันเลยนะฮะ
ฮะ ก็เมื่อคราวที่แล้วจบหมดในเรื่องของลูกะไปแล้ว
อ่า
เอ่อก็ไม่ใช่ว่าจบ <laughs> ไม่ใช่ว่าจบเลยนะหมายถึงว่าจบ chapter รอบนี้ chapter สอง Resonance อ๋ออันนี้มันเป็นบทเกริ่น
หมดกัน
ของเมื่อ chapter ก่อนหน้านี้ โอเคก็ไม่มีอะไร รอบนี้เราเล่นเป็นมิสกิแล้วเนี่ย มิสกินี่ก่อนหน้านี้มันอยู่ตรงไหนวะ บางคน
大切な人。
บางคนที่พิเศษสำหรับฉัน ใครอ่ะ เด็กนั่นใช่ไหมไม่ใช่ <laughs> เด็กชื่ออะไรนะดูนี่ลืมชื่อไปแล้ว
จำไม่ได้ เมื่อกี้เราก็ผ่านห้องนี้ไม่ใช่เหรอ
อืม หรือว่าอยู่คนละช่วงเวลากัน
เออนั่นสิ
มิซากิฮาฟาอ่า ฉันจะต้องตามหามาโดกะอ๋อฉันจะต้องตามหาอีกเหรอ <laughs> แต่มิซากิอาจจะนั่นก็ได้มั้งอาจจะยังไม่รู้ เพราะว่าถ้าถ้าเกิดคนละไทม์ไลน์กันจริงๆอ่ะ
ใช่
เออ
เออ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 
เฮ้ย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 
อะอะ
อันแน่อันแน่พอจะจับ
อันแน่โลลิโลลิอย่านะโลลิ
เออ ไอ
<laughs> อายาโกะ
ไอเอออายาโกะยังอุตส่าห์จำชื่อได้
ตัวตัวนี้ผมชอบ
เฮ้ย อายาโกะเมโม หมอของอายาโกะ วันนี้นางพยาบาลก็เข้าก็มาอีกแล้ว แล้วก็มาบอกกับฉันว่าฉันหนวกหู
<laughs>
แล้วฉันพยายามเริ่มที่จะตัดบางสิ่งบางอย่าง เธอก็จะดึงกรรไกรของฉันออก แล้วก็ทำหน้าทำเอ่อทำปฏิกิริยาโกรธใส่ฉัน ฉันเกลียดเธอ ไอ้ ก็ตัดคอตัดคอนกตัดคออะไร
เออ
คน เอ่อมีบางอย่างที่ ฉันชอบเลยอะไรเนี่ย แคชเชอร์ บทบทขยี้แมลง เอ่อโทนแทน แต่โอ้โห เป็นโคตรซาดิส <laughs> ต้องใน ตอนที่ปลดขยี้มันแหละดึงดึงเข่ามันดึง ดึงแขนมัน แล้วก็
เอาเลยไงจับมาชำแหละว่างั้น
เลือดไปแล้ว แต่มาทำแหละเสียงกรีดร้องมัน ยังคง ตราตรึง เสียสูตรจากนั้นก็ขอ อะไรวะ ทุกทุกเอ่อทุกทุกคน ที่ฉันอะไรคอลเลกที่ฉันสะสม มันรู้สึกโอ้ย จะโรคจิตเกินไปแล้ว เออ
<laughs>
คือมันเหมือนสะสมซากซากศพซากนู่นซากนี่อะ ซากศพที่ทำการชำแหละไปแล้วอะไรพวกนั้นนะโอ้โห อายักก็ โอ้ไม่ นี่มัน ตุ๊กตา
สั้น หวังว่าคงไม่โผล่มาจับคออีกนะ
เออ เออก็ก็โดนขี่คอสามรอบก็ไม่ไหวนะ
หมดแล้วมั้ง
หมดละ อืม โอ้ย อืมตรงนี้ยังมีอีกเหรอ
โผล่มาแน่ๆต้องโผล่มาแน่ๆสักหน่อยแล้วนะ
ไอ้คนชอบนั่นเด้อโอ้ยขลิ่นกันตาย แสดงว่าตอนนั้นนั้นใช้ไปแล้วอ่ะ โอเค ต้องไปตรงไหนวะ
มีสองทางอะไม่มุด
อืม
ท่อก็ไปอีก
หมดพอ
หน่อยอะ
อ๋อไม่ได้ประตูปิด
ไม่ให้ออกหนูจะให้ไม่ให้พี่ออก
เออ พอจะออกมันต้องอ้าว สุดยอดจริงๆเลยเอ้าเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ฮายาโกะ ใคร อันนี้คนนี้ใช่ไหมคนสำคัญที่ที่ว่า เพื่อนเพื่อนสมัยเด็กแน่ๆเลยตอนที่แบบ ตอนที่เข้ารักษาตัวอยู่ ไอ้ห้องนี้นี่เป็นห้องที่ไม่ชอบบรรยากาศที่สุดละ
นั่นไงยืนหลังม่านแน่ๆ ใช่เลยเตรียมกล้องถ่ายให้ดี
เออ
นั่นไงวิบวับ
ใช่ พอสัมผัสเข้ามาทัชหน่อยมันต้อง สะดุ้งแน่นอน
อ้าว ไม่
ทอนเมโม ไปที่ชิกะ เกิดอะไรขึ้น ใครใครมีบางคนอยู่ข้างนอก หน้าของเขา มัน ยุ่งเหยิงไปหมดช่วยฉันด้วย ว่าเออเสียงที่หนวกหูอยู่ข้างนอกนั้น หน้าที่ดูเหมือนกับว่าเป็นไข่ที่แตก เอ่อ หรือปีกผีเสื้อที่ ที่แตกสลาย ลายโอ้โห สัมผัสสำนวนด้วย
เอาง่ายๆเหมือนหน้าเปลี่ยนน่ะเหมือนในฉากไตเติ้ลนะเนาะอืม
หน้ามันดูยุ่งเหยิงไปหมดในหัวของฉันมันมีเสียง เสียงเต็มไปหมด ฉันต้องรออยู่ที่นี่รอรอรอ รอแม่ แม่จ๋า
เจอหนูด้วย เอาไม่หลอกซะหน่อยเหรอ
เออ นั่นเด็กนี่ก็นี่ก็จะดอกซะแล้ว
เออ
เอ
ประตูนั้นน่ะเข้าได้ปะ
มี อันนี้ตรงนี้ไม่ส่วนนี้ไม่มีแล้วมั้ง มันต้องมีของตรงนี้บ้างสิ มันฟ้าหรือว่ามันให้ให้ไปทัช
เข้ามาทัชเข้ามาทัชหน่อย
เออ
เออล็อก
ทัชเรียบร้อย อม อ๋อให้ถ่ายรูปเพื่อ ไปหาเบาะแสเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ทำฟีฟังก์ชันนี้มานานแล้ว ฮะ ไอ้ตุ๊กตานี้มันอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ในห้องนั่นไงห้องอายากะ อายาโกะเอออายากะ
ไอ้ฮาวายาโกะ
ใช่ใช่
เอ๊ะ อืม
ข้างล่าง
อืมวึง เมื่อกี้ได้ยินเสียงวึงอ๋อข้างบน
เฮ้ยข้างบนข้างบน
อันอัน อะ เออเออ
คริสตัล
ระแวง
แดง
ระแวงไว้ทุกอย่างตอนนี้ มันต้องมี
มันต้องโผล่มาอีกแล้วล่ะ
อะไร มันต้องกระโดดมากอดคอยแน่ๆเลยอายาโกะเอ้ย
ใจเย็นอย่าก้มต่ำมาก
โอ้ย <laughs> ต่ำไปตะกี้นี้ นี่เลยนะ อ๋อ ไม่ต้องถ่ายอ่ะ อ๋อสรุปว่าต้องถ่ายอยู่ดี เออ
เก็บเลยมั้ง
อ๋อเออเก็บเลยเฮ้ยเอาเอามือล้วงมาอย่างนั้น โอ้โหกุญแจ
แจที่ไหนวะ
อ๋อก็ไอ้ทานตะกี้เนี่ย ใกล้ๆเลย อืม อาดา <laughs> ทาดา ไม่ออกเว้ย
ไม่ออกวะ
เอ้ย อะไรกันปกติต้องขี้แกล้งกว่านี้เนี่ย หรือว่าจะมามาทาดาตรงนี้ นี่ไงทาดา เอ๊ะ
น้อง
นอน นอนนอนนอนจะ
มันเล็กไปอะทางแคบไป
นอนตัวเล็กตัวก็แคบ
ดีมันลอยให้แล้วเนี่ย
เข้ามาใกล้ๆหน่อย
จ้าเอ๋
เออ
อ่า
เออ โอ้ยโอ้ยกดผิด <laughs> อ่ายังไม่ยังไม่พอใจ ยังไม่หนำใจพอ มา ด้านหลัง มาแล้วมาแล้ว เข้ามา อ่ะ แก่งเกินแล้วเออ
เหี้ยหัวทุบ <laughs> หัวทุบผนัง
เฮ้ยกล้องมิสกีแรง
อืม
แรงแบบไม่น่าเชื่อเลย เอ๊ะหรือว่าเราใส่ฟิล์มแรง <laughs> อ๋อก็ไม่นี่ว่ะฟิล์มปกติเลย
ไม่กล้องกล้อง prototype มันรุนแรงอยู่แล้ว
เออเออเออว่ะจริงด้วยกล้องมันไทยมัน
ดูดิอัพ power ตั้งเยอะ เอ๊ะหรือว่าไม่ได้อัพ
ไม่ได้อัพไม่ได้อัพเลย แต่กล้องตัว prototype มันแรงจริงแหละ ความรู้สึกแบบเห็นได้ชัดเจนเลย หรือว่าเพราะอายาโกะมันกาก
ผมว่ากล้องแรงนะ
prototype โอ้โอ อืม อืม อืมแผ่นฟิล์มอย่างนี้ยังไม่อยากเก็บเลย ตอนนี้ก่อน อะ ฮะ อ่า อ่า <laughs> สโล เล่น slow ใส่เลย อ๋ออ๋อ อันนี้ก่อน มือจะไม่โผล่มาจริงๆเหรอระแวงมาตั้งหลายรอบแล้วนะ สมุดโน้ตสีดำ
โน้ตบุ๊ก
ฉัน ฉันกำลังพูดถึงอายาโกะ เอ่อเด็กสาวคนนั้น ใน ใน ในข้อความไอในอะไรนะในเอกในเอกสารนี้ อ่า เกอร์ไฟชิโนอายาโกะไลอามาโดกะหึ อายาโกะเหมือนกับมาโดกะ นะ ของเล่น เหมือนกับของเล่นที่สีสันสดใส
อืม น้องจะเล่น
อืม อ๋อจะเล่นคืออารมณ์จะอารมณ์จะบอกว่า แบบมีความสดใสเหมือนกันล่ะ ก่อนที่จะเป็นอย่างนั้นน่ะ <laughs> เอ่อผู้หญิงที่เด็กผู้หญิงที่ชื่อว่าลูกะเอ่อ แอด almost กำลังจะแตกกำลังจะแตกสลายล่ะ but uh, seeมัน damage มีซาวด์ให้ ไทย many things อืม เหมือนกับลูกะที่แบบ จะหนักอาการหนักสุดเลยล่ะในบรรดาทุกคน ตอนเด็กอะนะ แต่กลายเป็นว่าเป็นคนที่ <laughs> ดูจะแข็งแรงที่สุด
คือตอนเป็นเด็กพวก เด็กห้าคนนี้เป็นเด็กนี่คืออายุไล่ๆเท่าอายาโกะใช่ไหม
อืม
ตอนนั้นป่ะอ๋อ
ใช่ อืม
นั่นแสดงว่าไอ้ไอ้ไอ้ไอโกะไอโกะไม่เกี่ยวข้องกับมันไม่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 เกี่ยวข้องกับพวกนี้ใช่ไหมเนี่ย
เหมือนก็เป็นเหมือนก็เป็นคนไข้โรคจิต <laughs> ในในโรงพยาบาลคนหนึ่งอะไรแบบนั้นนะ
อืม
อายาโกะบอกว่าชีเอ่อเธอไม่ค่อยชอบมิซากิ อ๋อไม่น่าล่ะถึงขี่คอบ่อยเหลือเกิน <laughs> ว่า อายาโกะไม่เข้าใจ สิ่งที่เธอกำลังจะ สิ่งที่มิซากิ รู้อ่ะ เหมือนมิซากิเป็นคนแบบ เป็นคนที่รู้เรื่องความลับอะไรทุกอย่างของอายาโกะเหรอ
อืม
เนี่ยไม่ค่อยชอบ อืม อายาโกะเกลียดเธอมาก มองเธอว่า เป็นของเล่นอะไรเอาไว้มิซากิ แล้วก็ โอเค ทำให้รู้แล้วว่าอายาโกะอายาโกะไม่ชอบไม่ชอบมิซากิ ตอนเด็กๆฟิล์ม พร้อมกับรูปถ่าย
สงสัยต้องเอาไปเครื่องฉายมอนิเตอร์แน่ๆเลย
อืมใน dinner room นั่นไง แล้วก็เรนโกคุคากุเอ่อคากุระ เกี่ยวกับระบำบวงสรวงของลาแดน อืมอ๋อเป็นวิดีโอถ่ายเกี่ยวกับพิธีกรรมมาเลย
อ๋อใช้หนังใช้หนัง
โอเค ใช่นังใช่นัง
ไปใช้หนัง แล้ว
เอ๊ะ
มีประตูอยู่นี่ คืออะไร
ทำไมเหมือน
ประตูนี้ปะ
อะไรอ่ะ หืมบางอย่าง หัวหัวจำลองเหรอ
มันอยู่ตรงไหนอ่ะนี่ไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
นั่นน่ะดิไม่เคยเห็นเหมือนกัน อันนี้ไปได้ไหม
ไปได้
เออเชื่อเชื่อมมันเชื่อมต่อกับตรงไหนวะ ห้องนี้ อ่าไอ้ตรงลิฟต์ชั้นสอง เอออย่างนี้ก็ไปไปนั่นง่ายหน่อย เออรู้สึกว่าห้องฉายหนังมันจะอยู่ตรงโถง ห้องครัว แล้วก็ต้องเดินลง แล้วก็ save เอ้ยเดี๋ยวดูก่อนมีสกี มียาไหม ไม่มีเหมือนกันโอเคซื้อยา ซื้อก่อน จัดไป โอเคเจ็ดขวดก็พอแล้วก็ฟิล์มฟิล์มอีกสัก
ทีมก็อย่างแรงแล้วนะ
ก็ดีประมาณนี้พอ save เอ่อถ้าจำไม่ผิด ห้องอาหาร โอ
นี่ไงใกล้ๆเลย
้นี่ไงใกล้ๆเลย โอเค อืม ทำไมเสียงบรรยากาศมันกุ๊ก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  <laughs> อยู่ตรงห้อง เตรียมมาเชิญหน้า เอ้ยเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำกัน
ครับเนื่องจากว่านะครับกาโป้ยต้องเข้าห้องน้ำแล้วก็ต้องพาหมาไปวิ่งด้วยนะครับก็นะครับวันนี้คลิปอาจจะจบเร็วไปหน่อยยังไงก็ต้องขอประทานอภัยคุณผู้ชมไว้ด้วยกันละกันนะครับครับสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมมัสสึแล้วก็กาโป้ยนะครับลำลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับโชคดีทุกท่านมีความสุขกันทุกๆคนครับสวัสดีครับ